แล้วลุงเลี้ยงกี่ตัว ฮะลุง
ฮะแปดตัวฮะ
แปดตัว
ก่อนเยอะเหมือนกัน
เวลาเวลาผมขอไปเลี้ยงมาให้ผม
โอ้ยคุณขอซื้อควายทองเราไม่กล้าขายไง
ทำไมไม่ขายเขาซื้อ
เอา ควายใจจะขอเลยเดือนหนึ่งขอเลย
ก็เหมือนไก่ผมเหรอเขาขอซื้อผลสุดท้ายตายหาสับ
ก็นั่นเลยดิ
ผมไม่ถูกกับคนซื้อ
เลย
ราคามันไม่ถึงเท่าวัวแล้วราคาสามสี่พัน
นี่น่าจะเชือกมันพันคามันลงมาจากนู้นเชือกหลังคาเลย
เดี๋ยวแกลงไปผู้เฒ่าเดี๋ยวเบิดแห้ง นี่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  วัยรุ่น
กู้ภัยอรัญได้รับแจ้งจาก ท่านสท บ้านด่านนะครับผมขอ ความช่วยเหลืองัว ตก ไป ในคลองนะครับ
นี่มันลอยมัน
งัวนั้นได้เสียชีวิตแล้ว ช่วงนี้อยู่ระหว่างจัดทีม ลง ไปเอางัว ที่เสียชีวิตนะครับผม ขึ้นมาบนฝั่งนะครับ
ที่คุณดึงขยับมาทางนี้หน่อยมันไกล โอ้กระดิ่งน้ำที่คลอง ล้างคลองมันนี้ครับ น้ำ รถตัก
น้ำมันลึกไหมน่ะ
ติดติดเขาใส่ขายพอดีเลย พอมาเลย ไง
อ่า
โอ้จะได้ยี่ไผ่ลูกมันคลอดได้เดือนเดียวเอง
แล้วไงต่อ
โอ้ เรามาที่บ้านมันหลุดมาตามอ่ะพวกพุงพุงมันไง
แล้วแล้วแล้วคลอดกี่ตัวนี่
ฮะ
คลอดกี่ตัว
ตัวเดียวลูกมันตัวเดียวไงเพิ่งได้เดือนเดียวนี่
นี่ตัวเท่าไหร่เนี่ย ราคาเท่าไหร่
โอ้ยราคานี่ก่อนคอร์สก็ให้ห้าหมื่นผมไม่ขายไง
ให้เท่าไหร่นะ
ให้ห้าหมื่นผมไม่ขายเพราะว่าอยู่ในท้องใครจะคอร์สเขามาให้ไงเขาอยากได้พันมันเขาเลี้ยง
อ๋อ อ่าแล้วแล้วแล้วทำแล้วไงถึงตกน้ำ
ก็มัดที่บ้านนั่นน่ะแล้วก็เชือกมันหลุดมามาตามพุงมันกินทางนี้ พุงมันข้ามมากินทางนี้เมื่อวานนี้ไง
อ๋อ
กินที่อ่างนี่ไง
ครับ
กินที่ปลาเนี่ยผมก็เดินหาไม่เจอเอ๊ะอะไร
ครับ
แล้วก็ตอนเช้ามามาเห็นอ้าว อืดแล้วนี่
อ๋อโอเคครับ
ลอยมานี่แล้วนั่นนู่นข้ามทางนู่นไง
ครับ